หอม สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ก็อยากรีวิว วันนี้เรากลับกันมาอีกแล้วครับท่านมาตามคำเรียกร้องหรือเปล่าไม่รู้แต่อยากมานะฮะก็บอกเลยว่าช่วงนี้กระแส แรงมากฉุดไม่อยู่ อาจจะเห็นจากที่หน้าปกแล้วแหละไม่ต้องเดาว่าคืออะไร เห็นที่หน้าปกก็รู้ว่าวันนี้จะมาพูดเรื่องอะไรกันนะครับ แต่ว่าอย่างนี้ไม่ว่าจะออกมา มีอะไรปรับเปลี่ยนสวยเหมือนเดิมดีเหมือนเดิม ก็แล้วแต่นะถ้าพูดอย่างนี้ทุกคนก็รู้เพราะว่าในการเปิดตัวนี้ก็คือจะมีบอกว่า ดีที่สุดใหม่ที่สุดตั้งแต่เคยมีมาดีที่สุด แรงที่สุดบางที่สุดใหญ่ที่สุด พูดอย่างนี้ทุกปี นะฮะ แต่ก็ ของก็ไม่พอขายอยู่ดีออกมายอดจองล้น ทุกอย่างขาดของขาดออกมาเป็นอาทิตย์บางคนก็ยังไม่ได้ของ ต้องรอคิวกันต่อไป ก็พระเอกของเราเลยนั่นก็คือ แต่ทำไมหน้าปกก็มีอยู่ iPhone 16 Pro Max นะครับ iPhone 16 มาแล้วครับ อันนี้ เรามารีวิวกันถึงอาจจะเป็นเจ้าท้ายๆแต่ มาช้าแต่มานะนี่ก่อนเราไปดู พระเอกของเรา มาดูนี่ก่อน ฟิล์มกันรอยที่เราใช้นะฮะ Emberman ถามว่าดียังไง คือเป็น กระจกกันรอยแบบใสสำหรับเล่นเกมได้ด้วยเห็นไหมเกมเมอร์นี่สำหรับเล่นเกม มีประกันให้1ปีถ้าแตกภายใน1ปี เราเคลมได้สบายนะครับ ก็ราคา เอาเรื่องอยู่นะครับผิวกระจกด้านแล้วก็ทำให้ลื่นแล้วก็แข็งอันนี้ นะครับ <coughs> ส่วนที่2เลยขาดไม่ได้จริงๆขาดไม่ได้ เรามีโทรศัพท์แล้วเราติดฟิล์มแล้วสิ่งสำคัญที่สุด ในการป้องกันนี่ที่เราเลือกมาคือตัวนี้ Skinama ฮ่า Skinama เราเลือกเป็นรุ่นนี้มานะครับเพราะว่า มันเท่ใส่กับสีดำของเราเท่นี่สกินแดมนี่นะเป็นตัวเอกของเราในวันนี้แกะเลยก็ไม่เป็นไรมี กล่องก็เหมือนเดิมครับผู้ชม มีช่องเอาไว้ให้เลนส์มันใส่แล้วก็ตัวเครื่องวันนี้เราได้มาสีดำนะฮะสีดำดูดิ สีดำวู สีดำเยี่ยมเลย ทุกอย่างก็ <laughs> ไม่ต่างจาก iPhone 15 นะเหมือนเป๊ะเพียงแค่มีปุ่มตรงนี้ขึ้นมาเห็นไหม ปุ่ม Camera Button ตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็ที่เหลือเหมือนกันหมดเลย เหมือน iPhone 15 Pro Max ทุกอย่างไม่มีอะไรเลย นี่ไง ก็ในกล่องมีเครื่อง แล้วก็เข็มจิ้มซิม แล้วก็สายถักนะผู้ชม มาผู้ชมเราก็จะเทียบให้ดูนะฮะว่ามันต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวถอดเคสให้ ระหว่าง iPhone 16 Pro Max กับ iPhone 15 Pro Max ถามว่า อ่ะ เอาแบบนี้ก่อน ถ้าไม่บอกผู้ชม ผู้ชมจะรู้ไหมว่าอันไหนคือ 15 Pro Max อันไหนคือ 16 Pro Max ดูดิ อ่ะ ให้ดูด้านข้าง ให้ดูด้านข้าง ให้ดูด้านหน้า เห็นไหม เป๊ะทุกอย่างฮะ เหมือนกันหมดเลย ก็สำหรับวิธีการเช็ครับเครื่องนะครับ ก็คือเราต้องเช็คปุ่มทุกด้านว่าเรากดได้ไหมอ่ะ เพิ่มเสียงลดเสียง เดี๋ยวปลดล็อกก่อน อ่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ไหม โอเค ปุ่ม Camera Control กดแล้วใช้ได้ไหม กดไป1จึ๊ก เลื่อนตรงนี้ได้ไหม โอเค 2จึ๊ก เป็นหมวดตรงนี้ โอเค ใช้ได้ นะครับ อันนี้คือวิธีการเช็ครับเครื่องนะ แล้วก็กล้องหน้า เช็คกล้องหน้า เป็นยังไง โอเค กล้องหน้าใช้ได้ โอเค ที่สำคัญเลยให้ทุกคนนะครับ ไปเช็ค เข้าที่ Safari นะ แล้วก็พิมพ์คำว่า Dead Pixel นะครับ Dead Pixel Test อะไรก็ได้นะ อันแรกเลยเป็น LED Dead Pixel Check นะครับ น้องก็จะขึ้นมาประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็กดได้เลยนะ แล้วก็กดเข้ามาแล้วเราก็เอียงจอแล้วขยายเต็มจอนะครับ แล้วเราก็ test ไปดูว่าเห็นไหม test ไปว่า มีอันไหนมี Dead Pixel ขึ้นไหม สีไม่ตรงกับที่เรากดใหม่ โอเค อันนี้ก็จบไปเสร็จแล้วก็ ให้เข้าไปในแอป YouTube นะครับ หรือแอปอะไรก็ได้ที่มีเสียงเพลง แล้วเราก็เช็คดูว่า เสียงสุดเป็นไง เสียงต่ำเป็นไง โอเค ถ้าอย่างนี้แสดงว่าลำโพงใช้ได้ ลำโพงเสียงไม่แตกนะครับ ก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับการพรีวิว iPhone แกะกล่องอื่นๆ ต่างๆนานาพวกสเปคพวกนี้เราไม่ต้องบอกหรอกเพราะว่า หลายๆช่องทำไปแล้ว เราก็มาดูกันคร่าวๆ มาดูเคส มาดูสเปค มาดูการเช็คนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมการเช็ครับเครื่องนะครับ ดูให้ดีดูรอยรอบเครื่องดูกล้องอะไรพวกนี้ตามที่แจ้งไว้เลยนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยว ครั้งหน้าเรามีอะไรมารีวิว เราจะให้ดูอีก แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย